แม่ไปอยู่ในสวนพนาแม่มด
น้ำก็เปิดน้ำไว้ก็ลืมปิด
ล้นเลยติแม่
ล้นน้ำพักโหงน้ำเลย ไอ้ตูมันเอ็ดปลูกกันนี่ไอ้เลี้ยงไอ้เฮ้ไอ้แห่อยู่เนี่ย
ป๊าด
บางหันว่าอันหายอดสิบบาท
เออ
เดี๋ยวนี้ไข่แน่แล้วหรอวะ
หนูว่ามันบ่นี่ดอกมัน
ฝนลิ้นนี่นี่ลิ้นมาเมื่อเช้านี่
บ่
ว้าย
ครึ้มซื่อๆ
พี่บิ๊กแล้วว่าโอ้คือฝนสิตกแต่แม่ว่าอยู่นี่แต่ว่า
ฝนลิ้นสองเทียมึงข่อยได้ว่าโอ๊ยพอดีว่าได้ออกไปหดสวนเลยว่าได้ไปเด้ เอาเจ้าก็บ่ออกใหญ่แน่แต่มันเฮ็ดที่ก็ข่อย
นี่ก็สิปลูกผักขึ้นชัย สิขนไปทางคน ไปปลูกคน
น้องมัดก็หนีหนีควนไปอยู่เฮียนเฮา ยายสวยวางเพิงแต่เช้า พุ่นพี่น้อง ยายสวยระวางเพิง
มันแสนบ่มีผู้โพสให้ แสนโต กูที่ว่าผมนี่แล้วยังโตลากออกไป
ผักก็ปล่อยให้ดอกแก้ให้เนาะ <laughs> ก็ว่าไปลวก
ปวดก็บ่ให้มากินกันชีวิตก็ย้ายบ่กินก่อน
เอาละ เบิ่งแหน่แฮงควันแฮงคักบัดนี้ แฮงไปกันใหญ่เลย
กูทางก็อยู่มันกวนน้ำ
ไฟไหม้ไฟไหม้
<laughs> ไฟไหม้ขยะ ตายตายตาย อ่ะ
โอ้ยของข้างขึ้นแน่
อีหลี
ถ้าเราเอาแกบดำมาใส่มันเข้มตายที่ปาก
ผู้ใดเอาใส่แม่
บ่ได้เดินคอมาให้คน
นี่เถาสวย
อืม
ไปคั่นสมผักห้องผักกาดเจียว
อ๋ออันนั่นติ ไอ้เวียดเป็นอันนั่นติหอบหืดติ
เราแผ่ควน
แพ้ควนติ
แม่น
แฮงควันบุหรี่นี่มันยากเลยแหละ
ถือกิน
ตายเลย
แพ้ว่าซั่นเนาะ
แสบไปฮอด ลำไส้
แผ่เป็นตะไตดีดิ
ผู้ใดขุดให้นี่
ขุดเอามือละขุมสองขุม
ยายสวย
ขุดเอามากับยาย ยายแล้วก็มาเฮ็ดมือนั้นมือนี้นั่งเสียหยาอยู่นี่แหละวายบอกยกบ่ขึ้น
เริ่มพี่น้อง
ต่างได้เห็นสีเขียวก็มีแห้งนี่
ไฟไหม้ ไฟไหม้เดินเฮียนแม่ยายแตน อ๋อ
ติดว่าละรถพ่อมด รถคันหน่อย บ่รถเจ้าแหม่
ได้แล้ว รถแล้วอัน ระบบอันนี้ยังโบต้องถอดหัวออก โอ้ถอดประตูออกจังค่อยติดพะนะ
เพิ่นนะ พี่
โอ้โชคดีเป็นบ้าวรอดตัวนี้ไหม
โอ้ยอย่าไปจูจ้ะเนาะ
ตามนสิเริ่มขึ้นแม่น่ะ
มันรอคักเด้ ปล่อยนี่ข้อยว่ามันแล่น
ใครมา
พันคูณร้อย คือแม่นจั่งใดที่ไวที่สุดโชคดี
มาบักโชคอะ
มันแล่นไวไว
แล่นหาวดงดงแซวหมดเด้ <laughs> ตอนแล่นมาดีๆกัน
ป๊าด น้องมัดก็จนหนีเนาะ พู้น